นี่ก็คือกล่องปริศนา ซึ่งข้างในกล่องปริศนานั้นก็มีแต่มินิฟิกเกอร์ซึ่งเป็นมินิฟิกเกอร์ที่ผมได้เก็บไว้ และในคลิปนี้ครับ เราจะมาต่อมินิฟิกเกอร์ทั้งหมดที่มีกัน และคลิปนี้เราจะมาต่อมินิฟิกเกอร์กัน โอ้โห ว่าเลโก้มันร้อนแปลกๆอ่ะหรือว่าเลโก้กูจะระเบิดวะ โอ้ ก่อนจะไปดูคลิปของผมนั้น ฝากติดตามช่องทางอื่นๆของผมด้วยนะฮะ ทั้ง IG Facebook TikTok ไปรอไปชมคลิปกันเลย หลังจากคลิปที่แล้วที่ผมนั้นได้ต่อเลโก้ยาน X-Men X7 Armor หน้ากูขาวมากเลย ยิ่งกว่าดารา เกาหลี ซึ่งผมนั้นเนี่ยก็ค่อนข้างคลั่งไคล้เลโก้มาตั้งแต่สมัยยังเด็กๆนะป.1 ป.2 ซึ่งเลโก้เนี่ยมันจะมีเสน่ห์ของมันก็คือแบบว่าจะต่อตามจินตนาการจะต่ออะไรก็ได้ใช่ไหมคือมึงจะต่ออะไรก็เรื่องของมึงอะแล้วมันจะมีอยู่สิ่งหนึ่งที่เป็นเสน่ห์ของเลโก้เลยก็คือมินิฟิกเกอร์ มันก็จะเป็นแบบว่า ตัวละครเล็กๆเล็กๆก็จะแตกต่างกันไปอย่างนินจาโกอย่างบาร์บี้อย่างอะไรก็ไม่รู้เยอะแยะไปหมดอย่างเลโก้ซิตี้แล้วก็จะมีอยู่2ลายที่เป็นลายแบบ very good มากเลยของผมก็คือลาย Marvel และ DC ใช่และเมื่อปีที่แล้วผมก็ได้ไปตามล่าเก็บเลโก้มา ใช่แล้วคือผมก็ค่อนข้างคลั่งไคล้กับเลโก้มาจัดมินิฟิกเกอร์มาค่อนข้างที่จะ หลายพันอยู่ แล้ววันนี้เราจะมาต่อมินิฟิกเกอร์กันเป็นมินิฟิกเกอร์ที่ผมดองไว้ตั้งแต่ปีที่แล้วจนมาถึงปีนี้ ตามปกคลิปเลยต่อมินิฟิกเกอร์ทั้งหมดที่มีในกล่องนี้ ผนึกไว้ด้วยมินิฟิกเกอร์รวมทั้งสิ้น 3,000 บาท นี่โอ้ อย่างสไปเดอร์แมนเนี่ยเราจะมาต่อกันในคลิปนี้นะฮะถ้าใครชอบเกี่ยวกับเลโก้เกี่ยวกับอะไรนี่ก็คอมเมนต์บอกด้วยนะว่าผมชอบเลโก้ฮะเราจะมาเริ่มต่อกันเลยดีกว่า กดไลค์ผมด้วยผมขอแค่10ไลค์พอคลิปนี้ไป let's go ว้าวเยอะมากๆ กัปตันอเมริกา สตีฟโรเจอร์ เบอร์หน้าหลังชัดไอเวน นี่ก็คือกัปตันอเมริกาตัวที่2ของผม ก็ถ้าไม่ชัดก็เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูอีกทีนะ ซึ่งเหตุผลที่ผมซื้อตัวนี้เนี่ยเพราะว่าหมวกมันเท่ ไหมหมวกมันเท่เหมือนเลโก้แท้ มึงซื้อมาเพื่ออะไร โอ้โห สิ่งที่ฉันรอคอยมานาน ฉันชอบเลโก้ แล้วของปนกันหมด โอ้โห กูจะต่อยังไงเนี่ย นี่เสร็จแล้วเซตที่2โคตรเท่บอกเลย ซึ่งเซตที่2นี่ก็จะประกอบไปด้วย Spider-Man Iron Man Mark ที่ 22 หรือเปล่านะ แล้วก็ Jean Grey นี่ Jean Grey เสร็จ อันนี้จำไม่ได้ว่าชื่ออะไร น่าจะเป็นคิงโกจาก Eternal หรือเปล่า ซึ่งผมก็ไม่เคยดูนะ แล้วก็ตัวนี้ผู้หญิงมัคคารีใช่ไหม คุณว่าบล็อกโคลี่ แต่น่าจะมาจาก Eternal เหมือนกัน เพราะว่ามาเป็นแพ็คคู่ คู่รักมันอะแต่จำได้ว่าตัวนี้มันวิ่งเร็วนะ ถ้าที่ดูมา แล้วก็นี่ กษัตริย์แห่งทีชาร่า เฮ้ย กษัตริย์แห่งวากันดา Black Panther ว้าว โคตรเท่เลยว่ะ โอ้ยกระเด็นไม่นะเลโก้ช็อตตัวที่3ฮอกอายหรือว่าคลินบาร์ตันใน comic แต่ผมชอบตัวนี้นะ โคตรเท่เลย คลาสสิกดี เมื่อกี้ผมเจอแขนเอาตอนละ แล้วสิ่งที่มันแปลกๆนี่ก็คือ เอาตอนนี้มีละแขนขวาตรงนี้ แล้วก็เพิ่งเจอแขนเหมือนกัน แต่แม่งเจอแขนขวา มึงจะเอามาให้กูทำเพื่ออะไรวะ สรุปก็คือเอาตอนแขนขาด ซึ่งผมว่าผมจะ timelapse ไปเลยดีกว่า ก็จะได้ประมาณนี้เซตที่2แล้วก็จะมีอีกโคตรมหาเยอะเห็นไหมโต๊ะอย่างเนี้ย โคตรจะมหาเยอะ เดี๋ยวก็จะ timelapse ไปเรื่อยๆเรื่อยๆ วูล์ฟเวอรีนนี่มีเป็นหมูด้วยโคตรเท่อะ เนี่ยเป็นพิกวูล์ฟเวอรีน เดี๋ยว ไอ้มึงเอาอีกแล้วนะไอ้เนี่ย วูล์ฟเวอรีนหมูอะไรเนี่ยวูล์ฟเวอรีนอะไรไม่มีแขนเนี่ยมีแต่มือ แล้วก็กรงเล็บอีก2อันมึงบ้าหรือเปล่าไอ้เวร เซตที่เท่าไหร่วะเซตที่2เซตที่3ก็จะมีประมาณเท่านี้2 4 6 7 8 9 9ตัวแต่ตัวนี้พิการ นี่ Hulk Hulk Smash โคตรตึงอ่ะ นี่ก็คือเซตที่เท่าไหร่ไม่รู้ ตามแลบขึ้นมา ใช่ก็มีประมาณนี้แหละ ต่อไปอีกเซตกันเลย ซึ่งก็จะได้อีก2เซตแล้วก็จะเสร็จเรียบร้อย เราจะมานับดูกันว่า เป็นมูลค่าเท่าไหร่ เสร็จโจรลุย กดไลค์ให้ผมด้วยเป็นกำลังใจในการต่อเลโก้ให้ผมและกดไลค์เพื่อ ถ้าคุณชอบวิดีโอนี้นะก็กดไลค์ไม่มีอะไรมาก ผมว่าเลโก้มันร้อนแปลกๆอ่ะหรือว่าเลโก้กูจะระเบิดวะ เซตที่5มั้งประมาณ 5-6 เซตนี่แหละก็มีประมาณนี้เดี๋ยวจะถ่ายมาให้ดูโป่ง เซตสุดท้ายมาถึงแล้ว อีกแค่นี้แล้วก็หมดแล้วครับ แม่รวดเร็วเหมือนกันเทแล้วต่อเทแล้วต่อ ไป ลุยเซตสุดท้าย อันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวผมจะให้ดูว่าเซตสุดท้ายนะมีทั้งหมดกี่ตัวขึ้นภาพมาบง แล้วก็จะไปรวมกันอีกทีเพื่อที่จะเอามารวมว่ามีกี่ตัวก็คือเศษเลโก้ เศษเลโก้วันนี้เยอะมากและตอนนี้เราก็ได้เรียงเลโก้เรียบร้อยแล้ว เราไปดูกันเลยว่ามันจะมีอะไรบ้าง ว้าว ซึ่งก็ได้ต่อเสร็จเรียบร้อยแล้วเอ้ยเรามานับดูดีกว่ามีกี่ตัว 1 16 นี่สามอันนี้นะ36ตัว37 38 39 40 41 42 43 44 45 46 47ตัว โอ้โห แล้วตัวผมก็รับมาในราคาที่25 บาท 47คูณ25 เราไปดูกันว่าจะได้เท่าไหร่
One hour later.
หลังที่เราไปคูณมาแล้ว ผลปรากฏว่าไอตัวแค่เนี้ยไอตัวแค่เนี้ย40กว่าตัว รวมเป็นเงิน 1,175 บาท โอ้โห โห นี่คือไม่ได้แกะนะเนี่ย แล้วถ้านับตัวที่แกะนี่ หลายพันได้ โอ้โห แล้วพบกันใหม่สำหรับคลิปหน้าครับสำหรับใครที่ชอบกดไลค์ให้ผมด้วย อ่ะ ไปละ บ๊ายบาย